จำได้หรือเปล่า เมื่อครั้งที่ท่านตรัสรู้และประทับอยู่ที่ใต้ต้นโพ ท่านบอกว่าตราบใดที่พุทธบริษัททั้งหลายยังไม่ตั้งมั่นในพระธรรม ทั้งมนุษย์เทวดายังไม่ได้บรรลุมรรคผล และพระพุทธศาสนายังไม่เผยแผ่ไพศาล ไปทั่วสารทิศแล้วตราบนั้นจะยังไม่ปรินิพพานถึงตอนนี้ท่านก็สมประสงค์แล้ว จงปรินิพพานในวันนี้เถิด จะทรงทำประโยชน์แก่สัตว์โลกให้ลำบากต่อไปทำไม
พญามาร ท่านอย่าได้ทุกข์ร้อนวิตกกังวลใจให้วุ่นวายไปเลย นับแต่นี้ต่อไปอีกสามเดือน เราจักปรินิพพาน
<laughs> ขอให้ท่านรักษาวาจาด้วยเถิด <laughs> พระพุทธองค์อยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมีแปดประการคือ หนึ่ง ลมกำเริบ สอง ผู้มีฤทธิ์บันดาล สาม พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระครรภ์ สี่ พระโพธิสัตว์ประสูติ ห้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หก พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เจ็ด พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขาร แปด พระพุทธเจ้าปรินิพพาน บัดนี้เราได้ปลงอายุสังขารแล้ว ต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจักปรินิพพาน ด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น
โอ้ ขอพระพุทธองค์จงทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกจนสิ้นกัปหนึ่ง เพื่อจะได้โปรดเทพยดาและอนุเคราะห์สัตว์โลกด้วยเถิด
อานนท์ เหตุใดจึงมาวิงวอนเราถึงสามครั้งล่ะ
พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ผู้ใดเจริญอิทธิบาท ถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดหนึ่งกัป หรือมากกว่านั้น ก็ย่อมกระทำได้ ข้าพระพุทธองค์ จึงกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้ง
อานนท์ เวลาที่ผ่านมาเราแสดงนิมิตโอภาสถึงสิบหกครั้ง คือ ที่กรุงราชคฤห์สิบครั้ง ที่เมืองไผ่สาลีหกครั้ง ในครั้งที่สิบหก เราได้แสดงก่อนปลงอายุสังขารที่บริเวณปาวารเจดีย์เมื่อครู่นี้ ถ้าเธอกล่าวขอในที่ใดที่หนึ่ง เราก็จะห้ามเพียงสองครั้ง และในครั้งที่สามเราจะรับตามคำขอ แต่บัดนี้เราได้รับคำพญามารปลงอายุสังขารแล้ว สิ่งใดที่ตถาคตได้สละแล้วคลายแล้วละแล้วปล่อยวางแล้ว แล้วจะให้นำกลับคืนมา ย่อมไม่สมควรอย่างยิ่ง อานนท์ สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุด ปรินิพพานเป็นที่สุดแห่งสุข จะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้